ถุงทรายแฟมิลี่และวิธีคืนความสุขให้บ้านหลังน้ำลดตอน Bye Bye ถุงทราย
เมื่อน้ำลดบ้านที่มีการวางถุงทรายป้องกัน เราต้องทำการรื้อออก แต่เดี๋ยวก่อนฮันนี้คุณต้องสวมเสื้อผ้า ใส่รองเท้ามิดชิด ใส่ถุงมือ และเตรียมอุปกรณ์คือไม้ด้ามยาว เมื่อน้ำลดถุงทรายอาจเป็นที่ซ่อนอาศัยของสัตว์มีพิษ ก่อนยกให้ใช้ไม้ตีถุงทราย และเขี่ยคุ้ยตามรอยต่อจนแน่ใจว่าไม่มีสัตว์ร้าย แล้วค่อยยกออก แล้วถ้าเจองูโทรแจ้ง 191 และ 1362
ถุงทรายที่รื้อออกละฮะ จะเอาไปไว้ไหน
ถุงทรายที่รื้อออกเราก็เอาไป ขายต่อให้ร้านอุปกรณ์ก่อสร้าง บริจาคให้เขตหรืออำเภอ ให้ผู้ที่ยังประสบภัย เก็บไว้ใช้ในงานซ่อมแซมบ้าน สิ่งที่ต้องจำไว้คือ ห้ามเททรายทิ้งลงท่ออย่างเด็ดขาด
อย่าทิ้งน้องทรายลงท่อ คุณแม่ขอร้อง
ร่วมแบ่งปันความรู้โดยบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน